เราจะมาแกะดูรหัสถ่านกันนะครับว่าเป็นรหัสอะไรนะครับ พอดีถ่านรีโมทหมดนะครับผมแกะง่ายๆครับ มันจะมีรูตรงเนี้ยแหย่ไปค่อยๆไล่ไปนะครับ ค่อยๆไล่ไปทีละข้างได้แล้วครับไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นวงจรนะครับ เป็นวงจร อันนี้ก็จะแกะได้เลยนะครับ ใช้เล็บแกะได้เลย ง่ายๆ นี่ครับ นี่ครับ เป็นแผงวงจรนะครับ รหัสถ่านก็อยู่ตรงนี้เลยครับผม CR 1620 นะครับ เห็นไหมครับ เรารู้รหัสถ่านแล้วเราก็ไปซื้อถ่านได้เลยครับ <coughs> อันนี้ก็จะใส่กลับคืนนะครับ โอเค อันนี้ก็ค่อยๆดันไปเดี๋ยวมันจะมีล็อกของมันเองครับ เปลี่ยนง่ายๆครับ ขอเพียงแค่รู้รหัสถ่าน ใส่ไปจบครับผม ง่ายๆครับ นี่ก็บีบลงได้เลย ไม่ต้องไปเสียตังค์เยอะ จบครับ มีแค่นี้ได้ โอเคครับ